Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะพี่น้อง แอนมาจุดชมวิว ของเมืองHeidelbergเนาะจ้ะ เบิ่งพี่น้อง งามบ่จ้ะ เมื่อนี้ ห้าองศาเนาะจ้ะ ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นป่าเบิ่งสวยงามบ่พี่น้อง แอนที่ซูมให้เบิ่ง เป็นแม่น้ำเนาะจ้ะเป็นสะพานที่แอนเคยไปถ่ายคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง สะพานตรงนี้ สวยจ้ะเมืองใหญ่นะจ๊ะ พูนสุดลงหูลูกตาพี่น้อง เอาคลิปสั้นๆมาให้ชมวิวนะจ๊ะ เมืองไทยเป็นยังไงแน่นอนจ้ะรักษาสุขภาพเด้อจ้ะ ก็จะมีภูเขาล้อมรอบนะจ๊ะ แอนก็ขึ้นมากันทั้งภูเขานะจ๊ะพี่น้อง สวยเนาะจ้ะ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะจ๊ะพี่น้อง แอนจะซูมให้ดูสะพาน สวยนะจ๊ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
เมื่อหน้าแอนจะพาไปไป เทิงนี่เนาะจ้ะพี่น้อง บนนี้เนาะจ้ะ สวยเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะจ๊ะเอามาฝากทุกคนนะจ๊ะ อากาศหนาวแล้ว take care yourself รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ ยังรักและคิดถึงเพื่อนๆทุกๆคนนะจ๊ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็สู้ๆนะจ๊ะ ตอนช่วงระยะนี้ก็รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะจ๊ะ แอนก็จะเอาบรรยากาศวิวสวยๆมาฝากนะจ๊ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า หักนะจุ๊บจุ๊บ